แท็กสถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม
ผิดแผนอีกแล้วเนี่ยผมกะจะเอาภาพมาขายอ้วนพระรามห้า
โอเค อ่า <laughs>
โอ้โห นี่อ้วนพระรามห้าจะมาขายผมสิบล้านอีก
ก็เดี๋ยวรู้กันว่าจะได้ซื้อหรือจะได้ขาย
ปะทะเดือดแล้วคราวนี้
เอาละครับเดี๋ยวผมขอตัดจบไปเท่านี้ก่อนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหลังจากนี้นะครับไม่มีใครปานีใครแล้วเขาก็เซียนผมก็เซียนเขาสายปูโต๊ะอ้วนพระรามห้าต้าทุกสาย จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกัน มา ไม่รู้ใครจะต้มใครตอนแรกผมจะขายเขา แต่เหมือนเขาจะมาขายผมแต่วันนี้ต้องเมาหมัดกันสักคนหนึ่งอะมาอันนี้มันได้ผลจริงๆนะครับพี่เอาไว้ดูพระไลท์พระซ่อมพระอะไรอะ
ใช่เห็นเห็นชัดเลย
แม่ง เนี่ยโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยฮะซ่อมเต็มองค์เลย เนี่ยเห็นนะ
<laughs> ไม่ซ่อมถ้าเนื้อเดียวกันไม่ซ่อม
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอามาผมซื้อพี่ไปแล้วนะ
อ่ะโอเค
อ่าผมมา
เฮ้ยเต้ยอย่างงี้ขายได้แหละ
เดี๋ยวเจอ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับช่วงนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอกันนะครับผลิตภัณฑ์นี้นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมะพร้าวสกัดเย็นนะครับพี่เป็นนวัตกรรมนะครับแบบใหม่นะครับพี่ผลิตภัณฑ์นี้เรียกว่าผลิตภัณฑ์ Enlist นะครับอ่า Coconut เอ็ม ซี ที นะครับช่วยในเรื่องควบคุมอาหารนะครับพี่คนกินจุกกินจิ๊กกินไม่หยุดเหมือนผมก็ทานวันละหนึ่งซองนะครับพี่ก่อนอาหารมื้อเช้าก็ได้นะง่ายต่อการรับประทานง่ายต่อการพกพานะครับสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นี้นะครับสแกนบาร์โค้ดหน้าจอนี้ได้เลย
ผมเห็นตั้งแต่ พ่อผมอะ
ครับ
ช่วยช่วยคนในหมู่บ้าน
อ่าฮะ ครับ
บางทีพ่อผมไปทำงานสามเหลี่ยมทองคำก็ได้พระมา
อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
สมัยนั้นเนี่ยพี่เดินสายข้างนอกค่าตัวเท่าไหร่
ค่าตัวห้าร้อยนี่เยอะสุดละ
เยอะสุดแล้วเหรอ
ใช่ผมไปเดินซีคอนเดินเสรีตรงศรีนครินทร์
ครับ
เฮ้ยพระมันขายได้เว้ย
อ่าฮะ
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพระมันมีมูลค่า
มูลค่าถ้าวันหนึ่งกูเตะไม่ไหวเราโรยลาขึ้นมา
ถูกต้องถูกต้อง
ตอนนั้นพี่ยังไม่คิดเพราะพี่ยังคิดว่าเฮ้ยกูยังไหวอยู่อ๋อ
ใช่ ใช่ใช่เข้าเรื่องใช่ไหม
อ่าพี่จะมาทำอะไร
คือวันนี้วันนี้ผมอยากจะมาบุก นะมาบุกถิ่นอ้วนพระรามห้า
นี่ ผมให้เครดิตบอยเชียงรายสิบล้านหยิบอะไรก็ได้เป็นไง มา เอาละครับก็เดี๋ยว อี พี นี้นะต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ไม่รู้ใครจะต้มใครตอนแรกผมจะขายเขา แต่เหมือนเขาจะมาขายผม ผมให้เครดิตคุณบอยเบตงสิบล้านจะเอาอะไรผมก็ลุยไปได้เลย
ผมเตรียมพระมาสิบห้าล้าน
เฮ้ย
วันนี้อาจจะ
อ่ะ
เสียตังค์น้อยหรือเสียตังค์มาก
ไม่รู้อะ
หรืออาจจะไม่เสียตังค์
ไม่รู้ว่ามีอะไรจำนำได้บ้าง
ได้หมด
มาดิ
มาอันนี้มา เอาอะไรอีก
อีพี
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
อะไรอะมาดิ
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
มาดิมาดิมีอะไรอะ
โอ้ยอย่างนี้เราไม่เห็นพระคุณเลยอ่ะผมก็เสียเปรียบดิ
ไม่ได้เราต้องดูก่อน
ไม่ได้ อันนี้ต้มไม่ได้ชุดนี้ต้มจานอ้วนไม่ได้
ผมหมูสนามสุดแล้ว
เอาชุดที่ต้มได้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ต้มไม่ได้นิสัยเขา
เฮ้ย โอ้โห
เบ้าแตก
นี่เท่าไหร่พี่
ถ้าเปิดทุนให้ดูเราเราเราจะโปร่งใสไหม
ไม่เอา โปร่งใสแต่ไม่โปร่งแสงเท่าไหร่
นี่ผม นี่ผมจัดชุดให้ จัดชุดให้ เดี๋ยวกันนะมันมากับชุดนี้
เท่าไหร่ ผมมีเพียบเลย
เดี๋ยวดิพี่
เอาดูของพี่เปิดมาก่อนเดี๋ยวหยิบตรงไหนเดี๋ยวว่ากันเปิดมา
เออ เออก็เนี่ยหมดเลยเนี่ย
มีแค่นี้เหรอ
พี่เอา วิสองหน้าพี่ดูยังมีรอยจานด้วยนะเฮ้ย
เห็นแล้ว เฮ้ยมีจานอีกเหรอ
จริงพี่ปิดไฟก่อนดิ
โอ้ไม่เอาแล้วพี่เปิดยังมองไม่เห็นเลย
นี่นี่ นี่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 อันนี้มีนำเหนือด้วยมีนำเหนือด้วยนี่นี่ต้องมีไว้พี่ดูผมเพิ่งรู้
มีใครเหรอ อ่ะ
เพิ่งฮือฮากันวันเมื่อเมื่อวานเนี่ยมีรอยจานซ้ายขวาด้วยเอาพี่ส่องดูดิ
ไหนอะ อะไรวะไฟอะไรวะ
มันมีรอยจานด้วยปูภูจาน
พี่มั่วแล้วไหนเปิดไง
เปิดฟังข้างๆนี่มันมีปูภูจาน ซ้ายขวาพี่พี่โทนดูดิ มีปูภูจานสองหน้าสองหน้าก็หายากอยู่แล้วแต่นี้มีรอยจาน อันนี้มีรอยจานพี่พี่ส่องดูเนี่ยไซส์บูมารีนเนี่ย เนี่ย พี่ส่องดูชัดเลยพี่
เออว่าโดนเขาต้มไปแล้ว
โอ้ไม่ต้มโอ้โห รอยจานเรามาโม้กันไม่ได้กุเรื่องขึ้นจานเองไม่ได้ จานเองนี่ปากเบี้ยวเลยนะพี่
เฮ้ย เออ
ปูภูแรง
ไม่เป็นไรมาอะไรอีก
ก็เนี่ยจัดชุดให้เนี่ย
มีแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวดิ ก็ผมมามามาเน้นซื้อพี่ไง
โอ้โหเท่าไหร่พี่ ไอ้ไฟฉายเนี่ยนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่
ใช่
ของเซียนพระเขาใช้กันแล้วมันมีผลจริงนะอันนี้มันได้ผลจริงๆนะครับพี่เอาไว้ดูพระไลท์พระซ่อมพระอะไรอะ
ใช่เห็นเห็นชัดเลย
แม่ง เนี่ยโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยฮะซ่อมเต็มองค์เลย เนี่ยเห็นนะ
<laughs> ไม่ซ่อมถ้าเนื้อเดียวกันไม่ซ่อม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จัมโบ้
เท่าไหร่
กับพ่อเนื่อง พี่ดูพ่อเนื่องโคตรสวย
เออเท่าไหร่เท่าไหร่
นี่ แชมป์มากพี่
เท่าไหร่ ห้าแสน
บ้าองค์นี้ก็สองแสนกว่าแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่คนละองค์นี่นี่นี่โอ้โหนี่หยิบหยิบอันนี้ขายไปแล้ว
แล้วเนี่ย โอ้โห นี่เท่าไหร่
ก็พี่ลองตีสามชิ้นนี่ดิ เนี่ย
สามชิ้นเนี่ย พี่ซื้อดีว่ะ เนี่ย
ก็พี่ก็ถั่วเฉลี่ยดิ อันนี้มันมันสองแสนห้านอนมาอยู่แล้วพร้อมตลับตลับเกือบยี่สิบกรัม
สองแสนห้าเนี่ย
อันนี้มันสองแสนกว่าอยู่แล้วบล็อกตารางเนื้อเงินสร้างแค่พันองค์ จบ
ห้าแสนเนี่ยนะพี่
โอ้ผมไม่ได้ไม่ได้แม้แต่บาทเดียว
จัมโบ้สอง
ใช่อันนี้มันต่างอิ้ว
เนื้อ ตังเนื้ออะไร
หน้าดำกวนอู
โอ้โห
อันนี้ท็อปสุดในเนื้อใบลาน
เอาแล้วไม่เหมือน อี พี ที่แล้วมั้ง อี พี ที่แล้วพูดน้อยเหลือเกินแหมพอพระเครื่องวางข้างหน้าแล้วน่ะเข้าสิงเลยคราวนี้เนี่ย
เนี่ย ไม่ได้จิตจิตวิญญาณพระรามห้าเข้าสิงไม่ได้
อี พี ที่แล้วยัง
เออ
ผมยัง ยังเขินอายอยู่เลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้อันนี้คือช่ำชองแล้วไง
อืม
ในในสายอาชีพแล้วไง
แสนหนึ่งสามแสนห้า
โอ้ยมันบอกตารางนี่ท็อปสุดแล้ว
มันมีอะไรอีกวะพี่
กับภูภูสองหน้าเนี่ย
เท่าไหร่
เอาเบาๆเลยสองแสนแปด
อือหือ
สองหน้า
ใครก็ไปจานเพิ่มเล่นมาวะเนี่ย
เอออันนี้ตัวจริงพี่อันนี้ตัวจริง อันนี้พระเงินสดขายง่ายเลย
โอ้ผมมีเต็มเลยอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเงินหายง่ายเลยเนี่ยไม่มีแล้วเอานี้ไป
เดี๋ยวอุดหนุนพี่ไปเนี่ยนี่เท่าไหร่
สามห้าป่ะวะ
โคนะเนี่ยนะ
อืม
แพงยังไงพี่
ก็เหรียญเปล่าก็สามหมื่นกว่าแล้ว ไอ้เต่ารุ่นแรกนี่ไงโหมองข้ามได้ไงอ่ะ
เท่าไหร่สามหมื่น
นี่นี่นี่ผมจัดให้พี่
ไม่เอาฟังราคาก่อน
นี่เอาไปไป
ฟังราคาก่อน
คู่นี้นะ
อืม
ไม่ต้องต่อนะ
อืม
แสนสองพอ
เจ็ดหมื่น
ก็พี่แล้วแต่พี่จะแยกอ่ะห้าหมื่นเจ็ดหมื่นก็ได้เจ็ดหมื่นห้าหมื่นก็ได้แสนสอง
เนี่ยพี่ หกแสนเนี่ยต่อพี่ไปงั้น นี่นะจบไปแล้วนะ เท่าไหร่วะเนี่ยพี่หกแสน
ไม่เอาจริงเหรอ
ไม่เอาผมเยอะพี่ผมอุดหนุนพี่ไปงั้นนะ มาเดี๋ยวตาผมบ้างหกแสนปู่โต๊ะจัมโบ้สอง เพราะเนื่องรุ่นแรก ปู่โต๊ะเงิน องค์นี้อินโดจีนพิมพ์แต่งรุ่นแรก
พอนี่นี่ เอาไปล้านหนึ่งพอดี
ไม่เอาของผมเอาเนี่ย
นี่ทุนก็ทุนสี่ <laughs> พี่ขายผมสี่แสนต้นๆด้วยเนี่ยล้านหนึ่งพอดี
ไม่เอาเอาแค่นี้ก่อน
จิ๊บจิ๊บมากเลยอ่ะดูดิ
มาผมซื้อพี่ไปแล้วนะ
อ่ะโอเค
ตาผมบ้าง
เอ้ยเต้ยอย่างงี้ขายได้ไหน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจออ้วนพระรามห้า
หิวข้าวแล้วพี่ปะ
มา
เอ
ตาผมบ้าง
อ เออ
ตาผมบ้างตาผมบ้าง
โคตรโหดโคตรหิว
มา แบบนี้เหรอชิดซ้ายดูรุ่นใหญ่เขาปะทะกันเมื่อกี้เท่าไหร่นะเนื้อทองแดงเท่าไหร่นะ
จริงเหรอ
เอา ไม้ก๊อปเหรอเอา มาจะเอาอะไร วันนี้ผมให้
อ่ะเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
ให้งบสิบล้านอยากจะหยิบอะไรหยิบเลยเก็บได้เลยพวกนี้
อ่า
เอามา ให้เครดิตสิบล้าน ซื้ออยากซื้อเท่าไหร่ซื้อไปเลยหยิบเท่าไหร่เท่านั้นอะ
เปิด
เอาอะไรเก็บก้อนของผมเนี่ย
เออเปิดก่อนปึ๊บโอ้โห
ซอฟซอฟ อืม เอาจะเอาอะไร
อ่า
ให้สิบล้าน จะเอาอะไร หยิบไป
อืม
ลุยมา เอา
นะมา
เดี๋ยวเปิดทุนให้หมด เอาไป อยากจะเอาอะไร
คนละเรื่องกับผมเลยดูดิ
ไม่รู้
เนี่ยเอาเท่าไหร่เอา
หยิบไปเลยเดี๋ยวดูทุน
อืมเอามา
เดี๋ยวเปิดให้
พ่อกวย
อ่าหยิบเลย
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศร
นะ ไปลุยีเอาไปเกิด
กนกข้าง
นี่ไงเอาไหนไม้ก๊อฟเมื่อกี้กระจุกกระจิกกันเอานี่ กดทองคำก็ให้
เต้ยจัดไป
พระชัยกระไหลทอง โอ้ว่าจะไม่เปิดให้เต้ยชัยนาทดูแล้วเนี่ย
เป็นบุญตาแล้ว
โอ้
นี่กินตับในไลฟ์ไม่พอมากินตับข้างนอกไลฟ์อีกเหรอ
เออ
อะ
ตับแข็งนะพี่อ้วน
อืม
นี่ไงชินบัญชร
รหัสเลย
ใหญ่ๆไปเลย ทำไมวะพี่ ชุดบุโตะเนี่ยพี่แชมป์ทั้งนั้น เนี่ยพี่คิดว่าองค์เท่าไหร่ เอาวะให้พี่ทายเลย
สองหมื่น
สามหมื่นห้า ผมซื้อ ส่วนมากเก็บพระแชมป์ๆเนี่ยโหแล้วพระพวกนี้พรีเมียมนะไม่ได้เปิดให้สู่สาธารณชนได้รับชมนะ
ช้ำๆใช่ไหม
แชมป์แชมป์
อ๋อ
อนุมัติปั๊บรับเงินปุ๊บหยิบไปได้เลยจะเอาอะไร ซื้อของไว้ก่อนพี่ไม่ต้องกลัว อย่างเงี้ยเนี่ยเลขสวยๆอย่างเงี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่เอา
อืมจานอ้วนผมนี่
ลุยไปเอาเอาที่พี่ไหว
เก็บสวยไว้
เบื่อมาขายคืนเท่าเดิม
อะไรวะ
เป็นไง โอนด้วยเลขที่บัญชี ไง
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้ปะโถ
เฮ้ยไม่ได้
แปดหมื่นจะโอนให้
แสนสองตลับอีกใบหนึ่ง
โอ้ยแค่
ไอ้เต้ยประมูลเลยแปดหมื่น
สบายเลย
โอ้นี่มากินตับ
นี่มาทีหลังแล้วพระเอกสุดแล้ว
อืมมันประมูลมา
เออมากินตับในไลฟ์ผมด้วยนะ
ก็ประมูลนี่รอยห้อยใช้มาจนนานแล้วนะ
เออ
ตลับ
จบแล้ว มันมันปิดในไลฟ์แล้วไม่มีส่วนแล้ว
เอาไปโอนตังไปโอนไป
ไม่มีปัญหาไม่มีทำได้อยู่แล้วสบาย
เอามาเอาอะไรต่อ นี่ไง รวมไปเลยเอามา เอาอะไรอีกนี่เปล่าทองคำเปล่า
เท่าไหร่
หกแสนห้ามั้ง
แพงตรงไหน
เฮ้ยเหรียญนี้เหรียญนี้สี่แสนแปด
เออ สามแสนพอแล้วพี่
ไม่ได้ ซื้อสี่แสนห้า หยิบแค่นี้มันจักรจี้เหรอพี่มด
อันนี้มันพ่นทรายนะพี่
ก็พ่นทรายพิมพ์ใหญ่
ก็แสนกว่าบาทไงเบาๆกันเดี๋ยว
ไม่ได้ซื้อสองแสนกว่า
เท่าไหร่แล้วพี่
อะไร
เออ
แค่นี้ไม่กี่ตังเอง
อืมโอ้โหได้เสียแล้ว
เฮ้ยโธ่
เกินยอดก่อนพี่ซื้อผมเยอะ
อะไรอีกหยิบไปอีกดิ เสือองค์ดาราในหนังสือเลย
เฮ้ย
เอา
ขายไม่เป็นเลยเสือเนี่ย
องค์ดาราในหนังสือเลย
เล่มไหนพี่
เล่ม
เล่มป่า
ปกแดง ไอ้นี่ เป็นมาวะเนี่ย
อะไร
มีตัวจริงเต้ย
อันนี้มันสินนิยม
เต้ยตัวจริง
แล้วอยู่ในหนังสือนี่พี่ยังไม่ได้ลงโชว์เฟสไม่ไม่ได้ลงที่ไหนเลยด้วย
เต้ยตัวจริง
ที่สุดของแจ้แล้วใช่ไหม
นี่
เต้ยตัวจริง
ดาราเนี่ยพี่บอยต้องลุยอย่างนี้พี่
เออ
แต่ว่าสามล้านจะโหดไปต้องคุยพี่อ้วนหน่อย
ต้องคุยราคากัน นี่ นี่ นี่เล่มนี้นี่สินนี้เลยเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า หนังสือเฮียตีราคาแบบเป็นเหตุแล้วจบ
สองล้านกว่า
เนี่ยเหรอ
อืมตรงประเด็นเลย
แต่ราคาเดี๋ยวพี่
ยี่สิบหก จะเอายี่สิบเจ็ดด้วยตรงประเด็นเลย มันลุยเลยออกได้ หยิบเอาเลย
อันนี้แบร์ทุนเลยเหรอพี่
เออ
เปิดไตกันเลยนะ
เดี๋ยวพอเปิดทุนมาเนี่ย
โอ้โห
ถอย
ทางของ
ถอยลง
หกแสน
มึง
อีกเยอะ
สาม
กูก็ไม่รู้โอ้โห นี่หลังยันนะเนี่ย
บอกแล้ว บอกแล้วเดี๋ยวพอเปิดให้ดูก็ถอยกูด
ทางของกูมันคงไม่เข้าใจแล้วนี่ไปไหนเนี่ย
นี่เพิ่งจะจ่ายไป ขายไปแล้ว
อือหือ
จะปิดคลิปยังไงครับท่านผู้ชม รอติดตามกันครับ
โอ้โห
เอาละเต้ยทำเสือ
ใจ ใจถึงเงินถึงไม่พอเนี่ยต้องบ้าด้วยเนี่ย
ขอโทษ
เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาทำเสือจะได้เสือเปล่า
เอาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เมื่อกี้นี้ผมซื้อเขาพูดปุ๊บง่ายเลยเห็นไหมตอนแรกนะนี่ดูเขา
อ่ะมา ได้สักเท่าไหร่วะเนี่ย
จักรจี้ จักรจี้ว่ะ
โห
องค์นี้องค์ไหนองค์นั้นองค์นี้นี่ เอามา หลังจากเวลาผ่านไปห้าชั่วโมง
จะเข้าหกชั่วโมงแล้วครับ
มาดูกันเมื่อกี้เราซื้อเขาห้านาที
ติดราคาอย่างเดียวติดราคาอย่างเดียวติดราคาอย่างเดียว
มา เอาอะไรอีก
ก็เนี่ยมาเป็นเรื่องกันเนี่ย
วางนี่เลย
น่าจะเกินสามล้านด้วย
วาง
มียอดตั้งสิบล้าน
เออ ให้เครดิตทั้งสิบล้าน
แต่มันไม่ไหว อันนี้ก็เต็มสเปลเร็วแล้ว
อ่ะนี่ คู่นี้แปดแสนห้า
อ่าแปดแสนห้า
อันนี้สามแสนห้ากับแสนห้า
สามแสนสามแสนได้ไหม
ไม่ได้กันนี่ตามนี้เลย
อ่าโอเคอ่ะอ่ะ
สามแสนห้ากับแสนห้า
ห้าแสน
ห้าแสน
นี่ก็แสนห้าไปแค่นั้นน่ะ
ไม่ได้ ล้านหนึ่ง ล้านห้า คู่เนี้ยยี่สิบห้าทุนผมน่าจะยี่สิบสามด้วยเนี่ย แล้วผมซื้อตัวเปลือยนะเว้ยพี่ผมทำตลับมาต่างหากนะนี่ ยี่สิบห้า สามสิบอะไรอีก
อ้วนพระรามห้าสรุปแล้วชนะ ไปจบเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา
ยอดมงกุฎ
เดี๋ยวไปหาตลับ เดี๋ยวหาตลับ
โอ้โหหัวหัวกูไปทั้งนั้นเลย อะไรอีก
นั่นเนี่ยจบแล้วหารไปเลย
น้อยจังวะพี่จักรจี้วะ
หกล้านไปเลยนะ
พระตั้งเยอะแยะพี่บอยเขาไม่ซื้อ ปะสรุปเรียบร้อยเบ็ดเสร็จห้าล้าน
โอเคจบ
โอ้โหกู ขาดทุนด้วยเนี่ย ไม่เติมไปให้ครบ อีกสักหน่อย
เดี๋ยวอีกห้าล้านเดี๋ยวเจอกันใหม่อีก
นั่นแน่
คอนเทนต์หน้า
สรุปดูดิ
ขอเวลาปั้นเงิน
เนี่ยไม่เอาอ่ะ
แล้ว
เอาเปล่า ของผมก็องค์นี้จัมโบ้สอง ที่ผมจบเขามานะฮะ จบเขามาภายในไม่เกินห้านาที นะครับก็คือจัมโบ้สองอันนี้เนื้ออะไรนะพี่
ท็อปสุดในเวลาตั่งอิ๋วกวนอูหน้าแดงแดงปื๊ดปื๊ดปื๊ด
นั่นแหละตามเขาเลยนั่นน่ะ แล้วก็ อันนี้นี่โค้ดนะ
แชมป์โลก
องค์นี้ฐานตาราง
หนึ่งในพันองค์
อะไรนะ หนึ่งในพันองค์นี่เย็นดีเงิน
เยือนอินเดียเนื้อเงิน
องค์นี้โอ้โหซื้อแถวนี้เอาก็ได้สามหมื่นแต่ไม่เป็นไรอยากอุดหนุน
ไม่มีสามหมื่นแถวนี้เหรอทองปิ๋ว
นี่ โอเคปูหลิวรุ่นแรก
จบ
ก็โอเคนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้คือเราเป็นเซียนพระเราซื้อขายกันเรื่องนี้เป็นปกติอยู่แล้วเพียงแต่คนนอกที่ไม่เคยเห็นเนี่ยหูยตกใจมึงเล่นปลาหี่ให้ดูหรือเปล่าวะมึงสร้างภาพนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแล้วแต่พี่จะคิดนะครับแต่ผมพวกผมเซียนพระมันเป็นเรื่องปกติซื้อทุกวันนะครับมาเหอะมาขายผมก็ได้แค่นี้มันนิดนิดนิดน้อยนิดน้อยนะครับก็ผมให้เครดิตเขาไปสิบล้านซื้อไปห้าล้านโอเควันนี้แค่นี้พอนะครับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนอย่าลืมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในทุกๆช่องทางของอ้วนพระรามห้าไว้ด้วยนะครับ อี พี หน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันวันนี้ลาไปแล้วพี่ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไม่มีตัวเลข ไม่
ไม่เอา
ไม่มีตัวเลข
ไม่เอา
ไม่เอาเลย
เก็บละ